ครับวันนี้เว็บไซต์ bnctooling dot com นะครับผมจะมารีวิวสินค้านะครับเป็นเทอร์โมมิเตอร์ นะครับผมเป็นรุ่น Daiichi ครับผมตัว Daiichi เทอร์โมมิเตอร์ ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมใช้สำหรับตัว วัดอุณหภูมิโดยต้องมี probe ที่เรียกว่า Type K นะครับ probe Type K ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ การใช้งานของ probe Type K ก็ อ่าตรงตรงด้ามจะมีตัวอักษร K ขึ้นไว้นะครับ นะ probe probe Type K ก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะฮะก็จะเป็นแบบลักษณะแบบก้านเสียบแบบปลายแหลมแบบแตะสัมผัสตัวหน้า contact ก็มีให้นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าจะใช้แบบไหน นะฮะทีนี้เรามาลองดูตัว display ของ Daiichi นะครับรุ่น TH สองศูนย์ห้า นะครับผมก็จะมี probe Type K หนึ่งช่อง ครับผมก็จะมีแบบแบบอ่ามีแบบให้เราเลือกคือแบบว่า probe Type K แบบหนึ่งช่องและ probe Type K แบบสองช่องก็มีให้เลือก นะครับผมการใช้งานก็เสียบเข้าไปนะครับผมตัวขั้นตอนการใช้ ดูจากตัว contact ของตัว probe นะครับผมก็จะมีอักษรบวกลบอยู่นะครับเสียบให้ตรง นะฮะ โอเคเมื่อเราเมื่อเราเสียบเข้าไปแล้วนะครับผมตัว display ของ Daiichi Thermometer ก็จะอ่านอุณหภูมิที่อยู่ตรง ปลายสัมผัสของก้านที่ใช้วัด นะฮะก็ก้านแบบนี้จะใช้วัดเป็นวัสดุแบบของเหลวของแข็งนะครับผมแบบประมาณว่าเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าเป็นน้ำก็ใช้ได้นะฮะเวลาเช็คเราก็สมมติว่าเราเราจับตัวตัวตัวเราอุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบแปด อยู่แล้วนะ นะฮะก็ นะครับจะค่อยๆขึ้น นะครับโอเค นะครับ ตัว display ด้านหน้านะครับผมก็จะมีปุ่ม Hold Function นะครับ นะฮะสามารถที่จะ แจ้ง hold ได้นะครับก็จะ hold function ไว้เวลาเราปล่อยจาก Contact ก็ ก็จะ hold ไว้นะครับ ครับเมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งก็หายไป โอเคนะครับผมฟังก์ชันอีกอันนึงก็เป็นฟังก์ชัน max นะครับพอกดก็จะโชว์ค่า max ที่ max ของเราคือคือสามสิบเอ็ดก็ยังโชว์ที่ สามสิบเอ็ด อยู่นะครับมีสวิตช์ unit นะครับก็มีองศา C องศา F นะฮะมีตัวกำหนด resolution นะครับ นี่แบบหนึ่งแบบแบบหนึ่งองศาแบบจุดหนึ่งองศา นะครับการใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้ของ Daiichi เป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบ Type K ที่เราเรียกกันนะครับก็เลือก probe นะครับแล้วก็เลือกตัว มิเตอร์ว่าจะเอาแบบว่าเป็นสองโปบหรือว่าเป็นหนึ่งโปบ นะครับ ตัวเครื่องก็มีซองหนังมาให้นะครับ มี สาย K-Type แบบเป็นวัดอากาศนะฮะ อันนี้ก็จะใช้สำหรับวัดอากาศ แล้วก็จะมี manual ให้นะครับ manual ก็จะมีบอกค่าต่างๆนะครับผมตัว display ของ Daiichi จะสามารถวัดได้ที่ลบห้าสิบองศา C ถึง หนึ่งพันสามร้อย องศา C นะครับ หากสนใจก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดแคตตาล็อกนะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bnctooling ดอท คอม นะครับผมอีกช่องทางหนึ่งก็ ดับเบิลยู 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 ดอท bnctoolingshop ดอท คอม นะฮะ หรือว่าจะดูช่องทางผ่านผ่าน YouTube ก็เป็น BNC Tooling เหมือนกันนะครับผม หากสนใจลองติดต่อได้ครับผม ขอบคุณมากครับ